ดว่า
ลงไปกดซอย
สวัสดีค่ะพี่น้อง ฉลองค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เบิร์ด มุกมาทำได้ยังไง
อยู่ใส่สี
ลองคือกัน
ฉลองคุณแม่เลิกกับผัว
ป้า เลี้ยงเรือเกลือ
จุ่มจุ่มซีนพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อ
ขอบคุณคุณแม่คนสวยนะคะ คุณป้า
แม่อย่าให้คุณป้าปวดหัวแล้วเด้อบัด
บ่
แล้วมันแล้ว
คุณป้าเอ้ยบัดนี้ก็ดีว่าคุณป้า
ได้เวลากินแล้วพี่น้องจ้าจุ่มค่ะมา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 จุ่มลงกัน
บื้นแห้งก็แห้ง
จุ่มเนื้อนะคะหรือว่า
เอาคนยังพ้น
ชิ้นจุ่มเนาะบ้านเฮาเอิ้นชิ้นจุ่ม
เขา ไปแปลงหลดหลดชี้เขาพอไก่น่ะก็ตาย พอเอ็นไปแปลงแต่เช้าแปลงแล้ว อามาแปะสีเฮาในเด้อก่อนว่าพาอยากมัดชุบนั่นขึ้นมาว่ะ นั่นป้าติ ป้าห้องหัว
ใกล้แต่ว่าตัวเพื่อนเขาสูง
อืม
แล้วขาวๆนี่
ล้นคันก็บ่ถ่วมเนาะ ล้นคันก็บ่ถ่วมนะ
โยกไปโยก
โดย
ทำไมตัวเพื่อนเขาสูงเลยโอ้ยตายเลย
นั่งลงแม่บอกหลานกัน
กำลังสัตว์กับเพิ่งบ่มีนะเนาะ
ไม่ได้เด่น
ผมได้อยากกินข้าวเจ้าก็มาซอยตากด้วยเฮ้ย
โอ้ยตากมันก็บ่หลายมันอะไรดอกตากแค่สาม
สามแดดซะ
เออมันตากเทื่อหนึ่งสามแดดเด้อ
เอามาให้นะ เอาออกมา
กดออกโลด
ว้ายแข็งเร็ว
แค่ขาไม่รู้ อืมมีหน้าบ่เลย
เออผมมายาวเขาดีเนาะ
เอาเอา
มันจะฉีดบ่
แบบบักเสือ
มันเนี่ยค่ะเป็นบ่ นี่ลูกอ่ะ ช่วงอมลูมันหมู
ยังไม่เกี่ยวนี่
ต้นหัวหำ
เอามองพอดามึงสลองนั่นได้ไหมครับ
อะไรมันสุกปดอะไรสู้เอาแม่
ทุกแล้วมันก็
พอดามึงน่ะบ่มี
มันสิหยาบได้
เออ
มันสูงมาขีดแล้วมันไปขีด
ไป เออซินบ่
รอบนี้ปิด ฉากรักจริงๆนะฮะ
มองกำลังอ่านกูออนมาจากแห่เลย
ก็ได้ไหมเอาไหมลูก
ติ้งออยไหม ก็ติ้งนี่น้องลูกนี่อ่ะสิวะ
สงสารแม่
เนาะ
จังแม่สิเป็นอะไรแม่ท่านแม่ เอาไปจากลูก
ยังไม่สุก
ไม่ดังแค่ว่า
เอาซีนมาออนมาจากมา มันรุดออกให้แห่ครับ
มาคือเก่าแต่ว่าบ่ได้อะไรแต่ว่า
แม่นะ
เออ
แม่สิไปใช้แม่กูประจำอยู่มันจะได้ปีเลยอยู่ในนี่น้ำลูกน้ำเต้า กินหยามมาที่ละตู้แต่ว่าพี่
ยังแม่ได้รถไปผ้าขี่
เดี๋ยวป้าจะเปิด
ฮะแม่นะจะว่า โอ้ยคุณป้า <laughs> บ่มีผัวเลยสิบ่ซื้อไอ้บ่ได้รถไฟฟ้า พอได้ขี่ตอดลงมาหาลูก
ตอกตอกตอก
แม่น
คนบ่ได้ย่างนะแม่
อืม หากรถจักรได้ขี่อยู่แล้ว รถไฟฟ้ามัน
อยากเป็นส่วนตัว
อยากส่วนตัวเข้ามาขี่มานอนแล้วก็
สะดวกสบาย
เรื่องมอไซค์กับลูกเต้าก็จะกับขี่ไปเวียกไปการ
เออแม่นครับลูกลูกครับมันมีทางไป เดี๋ยวเราไปทั่วชวนพ่อได้มาทั่วชวนแหละครับแต่เมื่อผู้ซ่านะ
อื ม
ผู้ซ่าแล้วก็ตอกตอกลงมานะมานอน คุณป้าดูแลมันใหญ่ซ้อนเด้อ พวกคุณจะพาขาดแต่ว่า <laughs> หาผู้ดูแลก็บ่มีบัดนี้
อะไรไปซะบัดนี้
มาสับใจมือสับหน้า
แม่น จำหน้ากับซ้ำใจว่า
จำใจแล้วมาตั้งเบียร์แม่
จัดไปแม่สักสองขวดเลยนะ
แม่น
ตั้งเบียร์นี่น้ำลูกนี่
ไม่บอก
อยากให้แม่จัดกระเซินเปิดนะเด้อ
อืม
เออได้เลย
เสมออะไรแม่เปิดบ่เป็นนี่แหละ
อืมเปิดให้คุณแม่หน่อยเลย เบียร์ได้ไหมบอก
เปิดให้ไหม ขนาดผ่าน
มันแซ่บได้แม่เสมอนะ
มันขมแม่เบียร์น่ะ
มัน
เดี๋ยวผมได้ผมเสมอ
แม่เลยอยากกินแต่
ที่มาองุ่นน่ะแซ่บเลย
ว่ากินแต่ข้าวกับข้าวแต่กี่พูดอ่ะ
ไปแต่โน่นพายผุนที่เบียร์น่ะ
เบียร์น่ะคมกินเพื่อนนะ
เออ
คมไปจัง
น้ำแข็งใส่
ไปใส่
บอลยังลายอยู่นี่
ไปใส่
อันนี้
นี่น้ำแข็งหมดเลย
ฮะ
เย็นอยู่ดอก เอาเปรี้ยวๆเลย
ใส่เกือบกรุณาใส่มันถึงนี่เด้อ
ก็หมักใส่เลย
แม่ขออนุญาตนะคะ
พอได้ใส่มันก็ยังใส่คือเก่า
โดย
มันสวย
ยกใกล้ๆ
ขอบคุณค่ะ
อยู่แก่ไรจอสีแตก
นั่นน่ะ
มันแตกก็มันแตกมันสวดมันสวด
มันยังหมุนอ่ะมันหมุนนะไม่เนาะ
อืม
ใส่ไหมลูกหล่ะคุณหนูว่ามันสิใส่ใหม่ได้มันสิเปลี่ยนใหม่
กินดี
เออแบบนั้นเลย
ตำจอให้ตำกินจอไปนะ
ดอกแถวนี่สามเถื่อสลองยังบ่เบิดบ่แม่
โอ้ย
มัน
จอแตก
มัน100ใบหรือ50ใบนี่แหละแถวหนึ่งนะอืม
เอาขึ้นไม่พักเลยไปโดดลงมา
แม่กินอะไรกิน
แม่คือบอกกิน
เอาเนาะ
หาที่แม่กินตัวกินประจานมากินอะไรได้
อีแม่ก็แก้มนะแม่
ละ
แม่แก้มลาดมันโลดแม่มันจังบ่นี่
แม่
มันแซ่บ
จุ
อืม สิพาไอ้แม่ไปหาผัวสุรินทร์นั่นแหละแค่นี้ ไปเที่ยวงานสร้างเบิ่งผู้บ่าวน้อยพวก
ไปตอนแรกก็บอก
ไงซ้อน ไปลองของไทย
อี
มันหลุดจับมันสิตายกัน
ตะกี้ไปยังว่าผัวมีพาสปอร์ตกูมือนี่แม่ก็มีแหละสอบ
แม่นั่นมีแล้วบัตรก่อน โอ้ย ไปไหน
มีแล้วลูกไปเห็ด
อยากไปเห็ดกับเรา ก็อีร้อยเนี่ยพาไปเห็ดบ่เบิดเท่าพอพันเท่านั้นหรอ
รุ่นเท่าบักมอสผมว่าแม่รุ่นเท่ามอส
ก่อน
ก่อนบ่
อีร้อยพาไปเห็ดเจ้าแม่นแต่ปีกันนะ
น้อย
เออรุ่นเดียวกันไหนแม่
ไปนั่งนะลุกมาดู
มอดเนี่ยละไพ่เนี่ยเราไป
พาแม่ไปเล่นก็
นะแกะเทน
ไปเล่นน้ำล่าง
มาเด้อมาเด้อ
พี่เทน มาเรียก
น้อยน้อยมึงมาย่างมาก่อนเลย
แล้ว
เอาน้ำไปเตยลงมาให้หน่อย
แล้วก็
ไปกินแต่โดนๆแหละทางมาสู้ใจตอนไหน
อย่าว่าเด้อผัวโทรหาปัจจัยอ่อนเด้อ
น้องเชื่อแม่แล้วนะ แม่เนี่ย มันบอกคือเก่าได้จิตใจแม่เลยบ่ได้คืออันชุด
รอดรอด
แม่มันว่ากับแม่ได้แล้วนะ ก็เอาตัวนั้นมาใจแล้ว
น่ะน่ะ แม่ไปกับเห็นในหลุมตามึงนะขนาด เส่งตามึงน่ะน้อย
ยาวซ้อนนั่นแหละนั่นแหละตรงตานั่นแหละโอ้ยไอ้เครื่องนี่ไม่นี่นั่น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  นั่น
เส่งตามึงจะคำว่าเส่งตายุกูแนมกูไปก็ยังเห็นเลย โอ้ย มันเป็นซาดดิ
คือเอา
มีน้ำใบเตย
จะหน้าใบเตย
มีน้ำใบบัวบก
จะเลยหน้าใบบัว
แม่บอก
ขนาดเทศมาเนาะน้ำใบบัวบกเนาะ ไม่เอาสดๆอยู่บ่ไม่เอาบ่
แต่มันถึง
ลุงเทนยกลุงเทน
แค่ซ้ำในแม่
โดย
แม่ลูกเป็นยังดอกต่อหนาลูก
บ่หนอกบ่เป็นดอกแม่เสือในใจแม่เด้ บ่ได้คำคิดมันแต่ละเถื่อมันคิดเพราะอีหนึ่งนะ อันนี้ครับซื่อๆเลย
ไปใช้หน่อย
เราพักรถสวัสดีเอาไปที่วัดเนี่ยแล้วก็ไปที่ แต่การมันไปแต่ละเถื่อมันเป็นเพราะอีหนึ่งเลย เป็นหับกับปัด
ว่าที่เขาบอกจะปั้นอย่างนี้สิไปหาพ่อทำเขาอยู่
แต่ไปว่าทำไมมันกับบริเวณกินข้าวกันเนาะมันจะเสือกินอย่างใดแต่ที่ว่าเปิดยุ่มไปนี่
เขาเห็นเขาปั้นนี่เขาเห็นความสำคัญมันก็เลยถือว่าจบสำคัญ เขาล่อเล่นทุกความรู้สึก
อัน
น้ำ
อยากได้ลาย อยู่ที่โชคไส้ผมก็พาไปแล้ว พาไปแล้วเมื่อนั้นไปตำรวจตลาดจ้ะเสียแสนหนึ่ง ตะกี้ บอสนี่ได้หลัดนั่นนี่แหละของโชคใจพระของเรา นนชมบูนี่เด้
นี่อะไร
แล้วมันได้รถบนให้เอาไปโอ้ยคือว่า ที่ไปอยากไปงาน มันก็บ่ได้ มันก็บ่ได้ว่านะคนประกาศก็เลยจบมันแซนหนึ่ง มันก็ไปเพื่อหน้าเพื่อหน้าใส่ด้วยกันเนาะมัน
มันก็เบิ่งเฮานี่ ถือโทรศัพท์ซะอ้อยนะ
โอเคเด้ เพชรแก้ว
ไปโรงเรียนไปซะ
เจ้าหน้าที่เราของรุ่นจะมาลายคนจาก
14
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สบายดีพี่น้อง ที่หน้าเธอในพ่อกันใหม่ คุณป้าคือกันเบิดทุกคน
แจ่มเพชรใจเหมือนเนาะ
เอ๊ะเดี๋ยวว่า
ดอกฮอดปากผู้
จะจำเจียไม่ใช่ดอกว่าไม่ใช่แสดงบอกเลย
แม่
แม่นี่ยังดอก ฮะ จักได้ยินว่าไปไหลงูใหญ่บ่ จะไปไหลงูใหญ่อยู่ใส่บ่
งูใหญ่
งูมันมากินงัวหน่อยเลย
กลัวเขาแค่นะ มันน่าปากแข็งงัวปากมันผิด เขาบอกไปไหลงัวหน่อยก็ตายแล้วมันจะกิน
เราไปไหลงูใหญ่ งูใหญ่เกี่ยว
ใส่กระสอบเรื่องขวดแก้วแม่มันเต็มเลยก็ไปถิ่ม
ท่านอีแม่ไล่ คือมือนั่นเนาะพีดกันน่ะ
โอ้ยจะไป
อีแม่พิษมือนั่นน่ะ
เนาะ แม่เขายังว่าแม่บริพิษอยู่มัน
อีแม่พีดและอีแม่ไปหาเรื่องพีดกันกับมัน มือยามกลางคืนน่ะ
มันมาหาเรื่อง
อันนี้พัด อีแม่บ่ได้บอกยัง
บ่ได้ว่ายังแม่เกี่ยว
นินไม่ใหญ่นินยังบ่เบิดอีกขวดเดียวผู้เดียว
เอาแค่ลงมาแม่
ลูกคิดว่ามันจะหยุดแม่
โดย
มันว่าไปเรื่อย
ว่าไปว่าแห้ง ยังถึงยังไป
เอาแข้งกันแม่อาจารย์ให้ไม่ไง
เย้ดีนะ
นี่จบแล้ว
มันจะไปตรงงาน
นินนินนินเฮ้ย เบี้ยก็ไปกินเลย
ว่าโนเลย
เอาเบี้ยไปเปลี่ยนเอาเสื้อมือ
โนบ่ได้ไปตัดผมสิเดียวเลย
ก็ซอยลุงซับ
เออ
เอาลงของแก้วลำยัง โอเค
ลา บ่ได้ว่าผีซ้ำได้เกี่ยวเขาเสื้ออยู่เขาว่ายังว่าเนี่ยนั่นเลย ไม่คิดว่าจบจบเจ็บ นี่แต่มันดอกเรียนจะ
ตะหลี่กี่ตัวมีเรื่องรถมา
ๆมันเล่งเห็นละแม่เอ้ย
เดี๋ยวไปเล่นขี้ต้มได้ขอ ตีได้
เขามีแต่มันก็อยากไป มันแบบมีแต่เกาะผูกมัดไว้อยากไปใช้ก็บ่ได้ไป
เฮ็ดเด้
พอมือนั่นเด้ มืออัน
แซ่บแซ่บ
เมื่อว่ามัดเขาโตโน่น่ะก็โทรไปอ้าวไปทาง เขาเลยบอกกันอ้าว อ้าวเลยโทรมาถามข่อยว่าจักไปทางใดจักไปทางใดเดี๋ยวบ่จัก บอกอันเทศนี่เด้มันน่ะเมื่อมัดเขามือก่อนเด้
โอ้มันหอดคุณ จนหอดพงพนัง
มือนั่นใดกับโตโน่นั่นใด
เบิดสาม
วันวันไปไว้ล้างบ้านนะรถมึงเนี่ยไป
ตามเสี่ยวทุกคน
ลาลาอย่าเล่นขี้ต้ม
ไปล้างบ้านไปไว้ข้างตูกู น้องมันก็แล่นอยู่นะ เบิ่งได้กดก็สิบ่มีเลย
โอ้
แม่
นักขึ้น
สามมื้อสามคืนละเวียนกรรม
เนาะมันก็เต็มที่แล้ว
มันตกก่อนนะแม่ออกมาแห้งเลย
ตกเลยแล้วไหมเอ้ย
คนนี้ยากเยอะเจอทำไม
มันตกแล้วแม่
ก็ไม่ต้าก็เป็นเท่าใด
ลายเป็นใหญ่
เออ
เที่ยวทางนะ
เอาบอก
ไม่ได้มีแต่ห้ามแต่ห้าวดอก
มันตกเต็มที่แล้วไหมเอ้ย
บ่มีไผปอดนะปีนี้เนี่ยว่าคนบ่ห้ามนะ
มาแล้ว
คู่คน
บ่มีจักคนเอาที่ได้กินบ่ได้กินข้าวโพดบ่ห้ามนะ
แรกแล้วว่าจะเฮาเขาสีพ้นห้ำพอมาสั่ง
เออบ่ได้
ใส่เขาดอลายพ้นสีห้ำอยู่ดอก
เออบ่ได้ไปแม่นเพิ่น
ว่ามันเหตุมาได้แต่บาท
เขางาน
เขางานถึงมันยังน้ำห้ำคือเก่า
มันหลดน้ำมาเลยปีนี้นะ
เออเลยกี่ต้มเลย
ว่ากันใส่เขาอันนี้นะ
พี่น้องป้องไปแซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่มีไผปอดนะซินมาแม่นพวกหมอเลย
โอ้ยบ่ได้กินโดน
เป็ดเด้
ลาลาอย่าเล่นขี้ต้ม
เป็นปีแล้วเนาะ
เขาเข้ามาแทกถึงได้ว่ะบ่ได้มันยังคือห้ามแต่ว่า
สองมือก็เหมือน
มัดเขายังบ่พากันคุณ
บ่ได้กินปี เป็นปีแล้วบ่ได้กิน
ละ
แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ลูกอีดง
ตัวมันเป็นจะ
รอบปี
ตัวมันเป็นจะช่างนะ
แม่คนสวยเด้อขอบคุณป้าเนาะเรียง เบียร์กับซัมเมอร์นะคะปลอบใจคุณแม่สอน
รอบใดรอบสองบ่ได้เอา
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
เดี๋ยวแม่เป็นจอยแห้งบ่ได้
เก็บบรรยากาศสนิทขอตัวไปกินแซ่บอีกก่อนค่ะ
ลาอย่าเล่นต้ม